สวัสดีค่ะ มาพบกับอาอายค่ะ ใน Europa Motor Special EP นะคะ คลิปนี้พิเศษสุดๆเลย เป็นคลิป M Performance Part นะคะ อายจะมาเอาใจชาว Bimmer นะคะ ผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งรถ BMW ค่ะ ทาง Europa Motor นะคะ จัดเต็มมาให้แล้วค่ะ บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ส่วนลดเนี่ยเป็นแสนเลยล่ะค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจชุดการตกแต่งจาก Europa Motor ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมงาน BMW M Performance Car Club 2022 ค่ะทริปขับรถในสนามแข่งช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะคะ มูลค่ากว่า 50,000 บาท ว้าวมาก ๆ เลยนะคะ พิเศษจริง ๆ ค่ะทริปนี้จะมีขึ้นนะคะในวันที่ 9-11 สิงหาคมนี้ค่ะ สิทธิพิเศษนี้นะคะบอกเลยว่ามีเฉพาะที่ยูโรปามอเตอร์ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการตกแต่งรถ BMW แล้วก็โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้เลยละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอายมีกูรูด้านชุดการตกแต่งรถ BMW นะคะ จะมาแนะนำไฮไลท์ของรถพิเศษพิเศษนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ดูสิคะด้านข้างอายคันนี้ค่ะ 320 DM Sport มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อดุดันนะคะ และน้องเล็กอย่างซีรีส์ 2 คันนี้ก็เท่ไม่เบาเลยละค่ะ คิดดูสิคะถ้าชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปอยู่ในรถ BMW ของคุณจะเท่ขนาดไหนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่น้ากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมณ Accessory นะครับผมอยู่กับป้ามอเตอร์ครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมกับ 320D M Sport ที่จับแปลงโฉมเป็น M Performance นะครับ และก็เจ้า F44 220i นะครับ ก็ปรับโฉมให้เป็น M Performance Car เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้า 320D M Sport ตัวนี้นะครับ คันนี้ครับก็จะเป็น 320D สีดำเพื่อให้มันดุดันมากขึ้นนะครับ ก็เราก็จะใส่กระจังหน้าที่เป็นสีดำต่อด้วย front spoiler นะครับลิ้นกันชนหน้านะครับ ตัวลิ้นคาร์บอน Kevlar นะครับซ้ายขวากระจกมองข้างของเราครับคาร์บอน Kevlar รวมถึงสปอยเลอร์หลังของเราก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกัน ขาดไม่ได้ครับ ชุดเบรก M Performance นั่นเองนะครับ ชุดเบรก M Performance นี้นะครับก็จะเป็นชุดเบรกที่upsize จานจากเดิมนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ สเปคของเขานะครับขนาดจานหน้า 374มิลลิเมตรนะครับ จานเบรกด้านหลัง 345มิลลิเมตรครับ จับคู่มาจากปั๊มคาลิปเปอร์ M Performance 4 pot ใหญ่ ซึ่งควบคุมแรงม้าของคุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ล้อปรับให้มันสวยงามขึ้นครับ จาก 18 นิ้วนะครับ มาเป็นตัวนี้ครับ ล้อ M Performance 898M ขอบ 19 ครับ ให้มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ ล้อตัวนี้จะเบากว่าล้อเดิมเยอะนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ เราจะเติมลงไปนะครับ เพื่อ aerodynamic ที่ดีนะครับ รวมถึง diffuser หลังที่เป็นคาร์บอน Kevlar ด้วย ไล่อากาศด้านใต้ท้องรถให้มีความนิ่งนะครับ เราไปที่ภายในกันนะครับ ชุดภายในคันนี้นะครับ ใส่พวงมาลัยที่เป็น M Performance ที่มีหนัง Alcantara ในการจับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับ trim ที่เป็นคาร์บอน พร้อมกับ Paddle Shift แบบยาวที่ลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพ รวมถึง trim ภายในที่เป็น Dry Carbon และ Scuff Plate ที่เป็น M Performance Carbon เหมือนกัน และตามมาด้วยเจ้าน้องเล็กนะครับ F44 หรือ Series 2 ของเรานะครับ ก็ไม่แพ้กันครับ เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นกระจังหน้าดำที่เป็น Black High Gloss กระจกมองข้างคาร์บอน Kevlar ครับ สปอยเลอร์หลังเป็น Black High Gloss และ diffuser หลัง 235i M Sport ที่มันจะเป็นทรงท่อเหลี่ยมเป็น Black Chrome นะครับ เพื่อให้ดูความสปอร์ตยิ่งขึ้นครับ ยังไม่จบเท่านั้นครับ ยังมีชุดล้อที่เพิ่มไซส์เป็น 19 นิ้ว ลาย 555M จับคู่กับเบรก M Performance ที่ให้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อภายนอกครบแล้วนะครับ เราก็ไปที่ภายในกันครับ คันนี้นะครับออปชั่นเดิมของรถไม่มี Paddle Shift ให้ใช้งาน แต่คันนี้มี เราจับใส่พวงมาลัย M Performance เข้าไปพร้อม Paddle Shift ให้ลูกค้าเป็นออปชั่นเสริมพิเศษสำหรับคันนี้เท่านั้นครับ และแน่นอนครับความพิเศษสำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับ กับราคาพิเศษ M Performance Package แบบนี้นะครับ 320D คันนี้นะครับ ชุดแต่งแบบนี้ราคาปกติ 866,000 บาท ผมจัดให้เหลือเพียง 699,000 บาทเท่านั้นครับ และซีรีส์2คันนี้ครับ จาก 504,000 บาท ผมจัดให้เหลือ 409,000 บาทเท่านั้นครับ แน่นอนครับ ผมไม่ได้มีแค่ 2 คันนี้แน่นอนครับสำหรับลูกค้ายูโรป้าและลูกค้า BMW ทุกท่านนะครับที่มีรถแบบนี้นะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ติดต่อผมได้นะครับ โดย Line at Official ของ Europa Motor หรือนะครับเจ้าหน้าที่ Accessory ของ Europa Motor ทุกสาขาครับ ทีมงานผมพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับ ด้วยความเต็มใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรพิเศษพิเศษอีก เดี๋ยวผมเอามาฝากอีกแน่นอนครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ